วันนี้อาเธอร์คลอดลูกนะคะ ก็จะมาตัดหญ้าในแปลงหญ้าของเรานี้นะคะ ที่ปลูกไว้ บริเวณแปลงหญ้าก็จะอยู่ที่ 3 ไร่ นี้เราจะตัดหญ้าไปให้วัวนะคะ วัวท้องนะคะของเรา จะให้อยู่สัก 2 วันก็จะปล่อยไปตามฝูงนะคะ ก็จะ สวัสดีค่ะ วันนี้อาเธอร์คลอดลูกนะคะ ก็จะมาตัดหญ้าในแปลงหญ้าของเรานี้นะคะ ที่ปลูกไว้ บริเวณแปลงหญ้าก็จะอยู่ที่ 3 ไร่ นี้เราจะตัดหญ้าไปให้วัวนะคะ วัวท้องนะคะของเรา จะให้อยู่สัก 2 วันก็จะปล่อยไปตามฝูงนะคะ ก็จะให้เล็มให้กินหญ้าประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะปล่อยฝูงออกไปเล็มหญ้าข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเราว่าจะใช้เกี่ยว แต่ใช้เกี่ยวแล้วมันไม่ค่อยเท่าไหร่ อันนี้เราตัดก่อนแล้วมันขึ้นใหม่นะคะ พวกนั้นคือเรายังไม่ได้ตัดนะคะ มันก็จะไม่สวยไม่งามนะคะ ถ้าตัดแล้วมันจะขึ้นใหม่สวยงาม ลูกพี่ต้องเหลือไว้ให้มันกินมื้ออื่นนำแม่ ก็จะใช้เครื่องตัดเป็นกอเป็นกอเป็นเง่าเป็นเง่าแบบนี้นะคะ แล้วก็จะแบ่งไปให้วัว ให้แพะที่ฟาร์มบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ตอนนี้ก็จะเน้นให้พวกแม่ท้องนะคะ แม่ที่คลอดลูกนะคะ แม่อาเธอร์นะคะ ให้อยู่กับลูกในคอกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะปล่อยไปเลี้ยงนะคะ